เสียสละแค่ความเย็นอย่างเดียว ได้ปัญญา ได้ความสงบ ได้ขันติบารมี ได้สู้เวทนา ดูความร้อนนี้เอาไว้ ไม่นานมันก็จะเย็น แต่เราไปติดเนี่ย เรามีเงื่อนไขไง อยู่ไม่ได้แล้วต้องร้อนต้องเย็น ได้เย็นอย่างเดียว แต่เสียหายตั้งสิบอย่าง วุ่นวาย เทศนาก็ไม่เข้าใจ อันนั้นอันนี้ เห็นไหม เขาเรียกว่าเสียสละประโยชน์ส่วนน้อย เสียสละความสุขส่วนน้อย คือความเย็นสบาย แต่ได้อีกมากมายเลย ได้สงบ ได้สันติ ได้สัปปายะ ใครพลิกตัวนิดนึงแป๊บ อ่า เพื่อนได้ยินแล้วทีนี้ อ่า เริ่มมีสติเริ่มระวังแล้วทีนี้ อ่า นี่แหละคือการภาวนา อย่าไปกลัวสิ่งใด ไม่ต้องกลัวร้อน ไม่ต้องกลัวหนาว การปฏิบัติธรรมก็คือการฝืนสัญชาตญาณทั้งสี่ กินนอนสืบพันธุ์กลัวภัย การปฏิบัติธรรมนี่ไม่ว่าพระหรือโยม คือการฝืนสี่อย่างนี้ ไม่ใช่ฝืนแบบแอนตี้ทั้งหมดนะ คือเริ่มควบคุมก่อน อย่างเรื่องการกิน เมื่อเช้าปฏิสังขาอยู่ พระคุณเจ้า เราจะฉันเพื่อความอยู่ได้ ไม่ใช่เพื่อเมามันเพลิดเพลินสนุกสนาน โก้เท่อะไรนะ แค่อยู่ได้ คือควบคุมไง ไม่ใช่ว่าไม่ให้กินเลยนะ แค่ให้รู้จักประมาณในการบริโภค การนอนนะ เห็นไหม สี่ชั่วโมงนักบวช เศรษฐีหกชั่วโมง ยาจกนอนแปด เก้าสิบ เป็นอะไรไปก็ไม่รู้ เป็นคนป่วยต้องนอนมากๆ <laughs> ร่างกายจะได้เสริมสร้างศักยภาพก็ดี อ่ะ ก็ไม่ว่ากัน แล้วก็มาชดเชยนั่งสมาธิเอา ดังนั้นให้ควบคุมการนอนด้วย ทางพระนี่อันตรายของพระก็คือจระเข้เห็นแก่กินเห็นแก่นอน อดทนต่อคำสอนไม่ได้ ดังนั้นกินนอนสืบพันธุ์เนี่ยศีลแปดนี่ล็อกไว้เลย ศีลห้าก็ล็อกในคู่ของตนเอง อันนี้หมดสิทธิ์เลยนี่ เริ่มควบคุมแล้ว เพราะมันจะไปเพิ่มทุกข์ไง เพิ่มทุกข์ เราว่าลูกรัก แต่เวลาลูกเราเป็นอะไรไป เราก็ลูกทุกข์ไง รักมากก็ทุกข์มากไง อันนี้คือธรรมะ ต่อไปการกลัวภัย ปกติทางโลกกลัวไปทุกอย่าง แต่พอมาปฏิบัติธรรมแล้ว แค่เชื่อเรื่องกฎของกรรม แล้วก็เบาลงมาเยอะเลย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้ว ถ้าไม่มีกรรมต่อกัน ก็ไม่ภัยสิ่งใด ศีลย่อมรักษาเรา น้อมไปทางพระธรรมแล้วทีนี้ มั่นใจในธรรม มั่นใจในศีลแล้วทีนี้ มั่นใจในทานแล้วทีนี้ เห็นไหม ดังนั้นการปฏิบัติธรรมนี่คือการฝืนควบคุมสัญชาตญาณทั้งสี่ของมนุษย์ สรรพสัตว์ทั้งหลายนี่ กินนอนสืบพันธุ์กลัวภัยนี่ ให้เข้าสู่ระบบ ให้พอประมาณ ก็แสดงว่าท่านปฏิบัติธรรมได้ แต่ถึงจะปฏิบัติธรรมเป็นนักบวชเป็นผู้ห่มขาวเป็นผู้ถือศีล ถ้ามาแล้วปล่อยสี่อย่างนี้ กินเต็มที่เลย สุดๆเลย มีโอกาสแล้ว มันทดสอบนะ ยิ่งเป็นพระนี่ เดินก่อนใครเพื่อนนี่ ท้าทายนะนี่ ถ้าเบรกไม่ฟังยังไม่อยู่ บาทเบอร์เก้ามันยังเล็กไปนะ มันมีแต่คนรักคนเมตตาทั้งนั้นแหละ มีแต่หมูหมากาไก่ที่ต้องไปเมตตาทั้งนั้นแหละ เงื่อนไขกิเลสมันมาไง ไอ้ตัวเองไม่เท่าไหร่ ล้นบาตรแต่ปิดฝาไม่ลงแล้วจะบอกให้ ว่าขาวเหมือนกันไม่ขาวเหมือนกัน นี่มันท้าทายนะ ประมาณไง มันจะทดสอบ ถ้าเราจะปฏิบัติจะเจอการทดสอบ ถ้าสอบผ่านถึงจะผ่าน ถ้าสอบไม่ผ่านก็สอบตก เนี่ย เห็นไหม การกิน การนอนเหมือนกัน ตื่นอยู่ตลอด รู้อยู่ตลอด เอาแค่พอพักผ่อนกายหยาบ สืบพันธุ์ไปก็อยู่ในนัยยะนั้น ดังนั้นให้ทุกท่านควบคุมสัญชาตญาณทั้งสี่ มิให้ละแต่ให้ควบคุมคอนโทรล เอาแค่พอประมาณดังทางสายกลาง ที่จะเป็นไปได้ ท่านก็จะเป็นคนที่งดงามด้วยการปฏิบัติ ด้วยการควบคุมตัวเองได้ เมื่อควบคุมกายวาจาใจตัวเองได้ ก็เชื่อว่าธรรมะเกิดขึ้นแล้ว บอกตัวเองได้ ใช้ตัวเองฟัง แล้วลงมือปฏิบัติในความดีอนุโมทนา
สาธุ